สวัสดีค่ะทุกคน ท่านผู้ชม วันนี้คำปิ่นพารวยจะมาลงรัฐบาลไทยให้ค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ สามตัวและสองตัว ตรงและโต๊ดจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง หวยรัฐบาลเท่านั้นจ้า ไม่ได้สนับสนุนการพนันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หวยมีเขาไม่รุดจ้ะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพและสร้างสรรค์นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้า ชมเป็นแนวทางเราลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะทุกคน ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้จบค่ะ รัฐบาลไทยจ้า รัฐบาลไทยที่หนึ่ง ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด เด่น เจ็ด แปด เก้าเด่นให้สามตัวนะคะ เราเลขสามตัวไปก่อนเนาะ สามตัวมีสิบหาง สามหกเก้า สามหกสอง สามหกห้า เก้าเออสามเก้าสอง สามสองห้า ตัวหนังสือไม่ใช่เล็กเด้อพี่น้องมองเห็นอยู่เด้ สามสองห้าแล้วก็ สามสองห้า หกเก้าสอง หกเก้าห้า หกสองห้า เก้าสองห้า มีเก้าชุดหนึ่งตัวละพี่น้องสองสี่หกแปดเก้ามีเก้าชุดเด้อ เก้าหาง แล้วทีนี้สองตัว กลับด้วย เป็นเลขไม่ปักหลักค่ะพี่น้องสองตัว สามหก สามเก้า สามสอง สามห้า สามห้า หกเก้า ยุงคือหลายแท้ อาดยุง ยุงมาหาลอยกินกันเว้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเอ้ยยุงหลายหลาย มา เอบ้านเขาแอร์ธรรมชาติดินี่นั่งแอร์ธรรมชาติสองสี่ห้าห้าห้าตัวแล้วเด้อ หกเก้าหกสอง หกห้า เก้าสอง เก้าห้า สองห้า เลือกเอาเด้อพี่น้อง บ่ซื้อเบิดก็ได้เด้ออันนี้คือชุดเต็มค่ะชุดเต็ม ชุดเต็มจะเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ให้ชมเพื่อความบันเทิงลงแนวทางค่ะลงแนวทาง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหาง เด่นไปที่ เด่นไปที่ไปที่ถ้าตัวใด เจ็ดแปดเก้า เด่นไปที่เก้าตัวเดียวอะ เด่นไปที่เก้าตัวเดียว หกเก้าหกสอง เก้าสอง เด่นให้แค่นี้ได้พี่น้องไม่เด่นให้หลายเด้ ให้ตัวเดียว เลขสามตัวให้ตัวเดียว มันมาตัวเดียวเด้ มันมาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละสูตรทำไม่เหมือนกันนะ เขาทำมาเรามาลงให้ มันหลายอาจารย์ค่ะพี่น้อง ชอบอาจารย์ไหนเราก็จัดตัวนั้นแหละ วันที่หนึ่งเด้อ สามตัวโต๊ดยังไม่ได้เขียนเลย ตรงและโต๊ดนั่นแหละพี่น้อง ขีดแต่ตัวเน้นเด้อพี่น้องตัวอื่นบ่ขีด จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ ชอบสูตรไหนก็จัดสูตรนั้นเด้อพี่น้องเด้อชอบอาจารย์ไหนก็ไปอาจารย์นั้นค่ะไม่เป็นไร แนวทางค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะเด้อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ